มาค่ะ เช้าเช้ากาแฟนะคะ บอกได้เลยกาแฟตัวนี้มันดีตรงที่มันใส่อินูลินแล้วก็ใส่บุนะคะ <laughs> ก็เลยกิน เพราะฉะนั้นบุเนี่ยคือทำให้เรานะคะ อิ่มนะคะ แล้วก็เวลาเราจะกินอะไรเราจะกินได้น้อยลง เพราะบุนะคะ มันจะไปพองในกระเพาะเรานะคะ แล้วตัวอินูลินก็จะไปเป็นเจลเคลือบกระเพาะเรา เวลาเรากินอะไรที่มันหวานๆเป็นน้ำตาลเข้าไปขนมเค้กขนุนละมุด <laughs> อะไรที่มีน้ำตาลจะไปจับนะคะแล้วก็ออกมา เพราะว่าน้ำตาลไปอยู่ในร่างกายเรามันจะแปรสภาพเป็นไขมันนะคะ ใครที่สนใจอยากจะกินยี่ห้อนี้แล้วนะคะ พี่บอกได้เลยว่าถุงใหญ่ๆแบบเนี้ยมี 15 ซองเล็กๆ ราคา 248 บาท ใครสนใจสั่งซื้อได้เลย ส่งฟรีค่ะ ส่งฟรี โอเคเนาะ ลองชิม ร้อนนะคะ ขมหวานมัน โอเคเนาะ ไปแล้วจ้ะ กินได้เช้าเย็นเลยนะคะ หรือกลางวันแถมแก้วก็ได้ ไปแล้วจ้า 248 บาท ส่งฟรีจ้า